นี่นะคะเรามาถึงวัดแล้วค่ะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปไหว้พระ วัดปริวาสนะคะตามมา
เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
เข้ามาแล้วนะคะ โบสถ์วัดปริวาส นี่ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับ Wi Lunla Channel นะคะ จะมาวัดปริวาสนะคะนี่ คือวัดปริวาสเนี่ยค่ะเขาจะมีชื่อเสียงดังมากในเรื่องของเขาเรียกว่าประติมากรรมปูนปั้นเบญจรงค์กุ้งเนี่ยเบญจรงค์คือจะเป็นสีสีแล้วก็จะ เขาจะมีเกี่ยวกับ ปูนปั้นของเทพเทวดานางฟ้าแล้วก็มีเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆแล้วก็วรรณคดีไทยอะค่ะ
อุ๊ยสวยงามมากเลยนะคะ
สวยมาก
พาเข้าไปในโบสถ์เลยค่ะวิ
พาเข้าไปในโบสถ์แล้วนะคะแต่ก็เสียงดังไม่ได้แบบ ถ่ายดูเฉยๆเข้ามาเข้า
ดูทางเข้า present ทางเข้าหน่อยค่ะ สวยงามมากเลยวิ
กว่าจะเข้าไปได้หมุนอยู่10ตลบค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆเดินเข้าไปสำรวมหน่อยนะคะ นี่จะเป็นป้ายวิธีขอพรหลวงพ่อนะคะ ขอพรเรื่องส่วนตัวให้สวดคาถา3จบ
ดูในเน็ตมาใช่ป่ะเขาบอกว่าถ้าอยากสมหวังในความรักถ้าเรามาวัดปริวาสแล้วใช่ป่ะก็มาขออะไรนะกุ้งตรง
พญานาค
พญานาคคู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองมาขอท่านดูเนาะเผื่อจะสมหวังบ้างนะคะ จับ กันแน่นเลยอ่ะ กุ้งเราต้องสมหวังในความรักแน่ๆเลยครั้งนี้ สาธุแต่สวยมากเลยอ่ะ โอ้ละเอียดมากกุ้งดูดิมีชนิดมีแหวนด้วยอ่ะดูดิ จับมือกันแล้วใส่แหวนน่ะ อุ้ยสวยอ่ะ กลับไปนี่เราได้แต่งงานเลยนะเนี่ยกุ้ง สาธุ สาธุนะคะสุขสมหวังในเร็ววันนี้
พามาดู ศิลปะการปั้นนะคะ
ใช่เป็นปูนปั้นนะคะเบญจรงค์นะคะเขามีความเชื่อว่าอะไรนะกุ้งในวัดเนี้ยก็คือ
คือว่าท่านเจ้าอาวาส
ท่านจะจำลองอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะคะ
ชาติของพระพุทธเจ้าใช่
ซึ่งเขาเรียกว่าศีรษะเนาะ
ใช่
ศีรษะค่ะจะเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ
เป็นสัตว์ต่างๆในแต่ละชาติอะ
แล้วก็
ร่างกายก็จะเป็นมนุษย์
ร่างกายก็จะเป็นมนุษย์นะคะนี่เพื่อนๆก็ดูได้เลยนะคะ
ก็อย่างเช่นว่าจะพามาชมนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพญานก
ใช่ ใช่ ตรงศีรษะก็จะเห็นเป็นนกเนาะแล้วก็เป็นร่างกายก็ยังเป็นมนุษย์อยู่นะคะ
ก็คือ อันนี้คิดว่าเป็นพญาหมูป่าไหมคะวี
ใช
นี่
่ อันนี้ก็คือเป็นเทวดาเทวดาปะ
ไม่ทราบค่ะอันนี้
ตรงเนี้ยเป็นเทวดาฝั่งซ้ายเป็นอะไรอะ
วัว
วัวโคอะไรอย่างงี้ปะ
พญาโคพญาวัว
เออพญาโคอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ กุ้งสวยมาก พระพุทธเจ้า เนี่ยต้องถ่ายมาจากมุมนู้นอะจะสวยมากสวยปะ
ไม่รู้ว่าตัว
เห็นว่า มัจฉาเหรอ
พญามัจฉา
พญามัจฉาถือแบบถือลูกแก้วเหรอ
ดูไม่ออก
เออ บางทีแบบ เราก็ไม่รู้ตัวอันนี้ก็คือพญาครุฑ
อ่ะอันเนี้ยดูออกพญาสิงโต
พญาสิงโตนี่ พญาสิงโต อันนู้นนะ อันนู้นก็พญานกเหมือนกันเหรอ นี่เราก็มาถึงวัดปริวาสแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนไปให้อาทางเข้าไปให้อาหารปลานะคะ ติดริมแม่น้ำ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน อันนี้ฝั่งเป็นศาลาเจ้าคุณค่ะ มาไหว้พระ แล้วก็ปล่อยปลาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ปล่อยปลานะคะ อันนี้จะเป็น วัตถุ มงคล เผื่อใครอยากจะมา บูชานะคะ มันมีทางเดินไปปล่อยปลา เย็นร่มรื่นมากเลยนะคะ อ๋อ ต้องไปปล่อยตรงนู้นใช่ปะ
กดแล้วพามา ให้อาหารปลาเลยค่ะ
ค่ะ พอเราไหว้พระในโบสถ์แล้วเราก็มาให้อาหารปลานะคะ จะอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ ของก็จะเยอะนิดนึง เป็นขนมปังดีกว่าไหม ปล่อยด้วยปะ เดี๋ยวเราไป ขนมปังให้อาหารปลากันนะคะ ไป รีวิวอะไรนะ สะพานภูมิพลหนึ่ง
สะพานภูมิพลหนึ่ง วิแกพูดสิตรงนู้นคือวิวสะพานภูมิพลหนึ่ง
ระวังนะคะตากล้อง ปล่อยปลานะคะ นี่ เห็นวิว เดี๋ยวนะ ขอแกะก่อน สะพานภูมิพลใช่ปะ มีทั้งนก มีทั้ง นี่เรากำลังจะ นี่ กำลังจะ
หอมอ่ะหิว
<laughs> เรากำลังจะให้อาหารปลาแล้วนะคะ เยอะมาก ทีนี้ตัวใหญ่มาก โอ้ ใส่ไปเลยค่ะกุ้ง กินเยอะๆนะ ตัวอ้วนๆ ไปนู่นเลย ตั้งใจมากค่ะ ทำบุญสาธุ นี่นะคะ ตรงปล่อยปลา เป็นโบสถ์ที่มีชื่อเสียงดังไปทั่วโลกในเรื่องของประติมากรรม ที่สวยงามเป็นรูปปั้นนะคะ นี่ดูเลยค่ะ ไปกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยมากขอบอก นี่ค่ะ งานละเอียดทุกจุดเลยนะคะ สวยค่ะสวยมาก ปูนปั้นเบญจรงค์ เป็นแบบนี้นี่เอง สวยสุดๆไปเลยค่ะ สวยมือสั่นเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ฝั่งนึงนะคะ ฝั่งนี้สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะพาเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆเลย สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ว่างๆมาไหว้กันได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆดู เหมือนจะเป็นนางเงือกเนาะ โอ้ย ปั้นแบบละเอียดมากเลยเพื่อน สวยงามมากเลย ตรงนี้จะเป็น อาคารมณฑปหลวงพ่อวงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กัน นี่ค่ะ มาถึงแล้ว
นี่นะคะ พระราม3 30เดี๋ยวถ่ายทางเข้าให้ดู อันนี้ DRT ปริวาส เดินลงมาก็ถึงหน้าวัดเลยค่ะ